ฟังนะลูกนะ การไม่รู้อริยสัจ มืดยิ่งกว่าโลกัน การไม่รู้อริยสัจ มืดยิ่งกว่าโลกันตลิก ภิกษุทั้งหลายโลกันตลิกโลกันตนรกมีแต่ความทุกข์ มืดคลุมมัวแต่เป็นหมอกสัตว์ในโลกันตลิกนั้น ไม่ได้รับรัศมีพระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความมืดมิดมากความมืดนั้นมากแท้ความ มืดอย่างอื่น ที่มากกว่า และความน่ากลัวความมืดนี้มีอยู่หรือภิกษุทั้งหลายความมืดอย่างอื่นที่มากกว่าและ น่ากลัวกว่าความมืดนี้มีอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความมืดอย่างอื่นที่ มากกว่าและ น่ากลัวกว่าความมืดนี้เป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ชัด ความเป็นความจริงนี้ ทุกข์นี่คือ สมุทัยนี่คือทุกขนิโรธนี่คือทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมยินดีในสังขารทั้งหลายซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิด เพื่อเป็นไปเพื่อความแก่เพื่อเป็นไปเพื่อความตายความโศกความร่ำไร ความทุกข์ความโทมนัสและความคับแค้นใจ ครั้นยินดีและปรุงแต่งครั้นปรุงแต่งแล้วย่อมตกไปสู่ความมืด คือความ เกิดบ้าง เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่พ้นจากความเกิดย่อมไม่พ้นจากความทุกข์ ภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมรู้ชัดความเป็นจริงว่านี่คือทุกข์นี่คือทุกข์สมุทัยนี่คือทุกข์นิโรธนี่คือทุกข์นิโรธคามินีปฏิปทาสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่ยินดีในสังขารทั้งหลายซึ่ง